สวัสดีครับในคลิปวันนี้เราจะกลับกรุงเทพกันด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่เราขึ้นเครื่องกันครับ ตั้งแต่การเช็คอินแล้วก็ในเลาจน์ของเขานะครับที่ขึ้นชื่อนะฮะก็เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราไปที่เคาน์เตอร์ของสายการบินกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับเที่ยวบินของเราออกตอน สิบโมงสิบนาทีนะฮะตอนนี้ เจ็ดโมงเช้าครับสำหรับใครที่ไม่ได้เช็คอินออนไลน์มาก็สามารถมาเช็คอินที่นี่กันได้นะครับแต่ผมเช็คอินออนไลน์มาแล้วครับฉะนั้นเราก็สามารถโชว์ boarding pass แล้วก็เดินเข้าไปใน gate ได้เลยครับแล้วก็นี่ครับมีของฝากไปให้พี่เอด้วยฮะก็เป็นซาลาเปาวิกุลนะฮะแล้วก็เค้กนมสด Love at First Bite ครับ ตอนแรกว่าจะไปที่เลาจน์ของบางกอกใช่ไหมครับปรากฏว่าวันที่ ยี่สิบแปด มีนาถึง สิบแปด เมษายนเขาจะเปิดเฉพาะช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะครับ นั้นเนี่ยก็คงต้องนั่งรออยู่ด้านนอกนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจด้านในแทนแล้วกันนะครับว่ามีของฝากอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างร้านของฝากนะครับมีน้ำพริกหนุ่มแกงฮังเล
To gate number seven, gate number seven.
แล้วก็ระบุไว้ชัดเจนครับว่าลูกค้าสามารถเลือกซื้อและนำขึ้นเครื่องได้เลยนะฮะ ด้านในนี้ก็มี อันนี้เป็นส่วนของหมูหยองหมูกรอบนะฮะ นี่ก็เป็นส่วนที่หลายๆคนมักจะซื้อกลับกันนะฮะ เป็นพวกน้ำพริกหนุ่มครับ กระปุกเล็ก ห้าสิบ บาทนะฮะถ้าเป็นกระปุกใหญ่ แปดสิบห้า บาทครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณเขมิกา
อันนี้ด้านบนก็เป็นส่วนของแคบหมูนะฮะ
คุณนันทพัฒน์และคุณเพ็ญญาพัฒน์
ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
คุณเขมิกา คุณนันทพัฒน์และคุณเพ็ญญาพัฒน์ผู้โดยสารสามท่านสุดท้ายสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน ที เอ เอ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งซึ่งจะเดินทางไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิขณะนี้ขอเรียนเชิญขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสี่ประตูทางออกหมายเลขสี่ขอบคุณค่ะ
ด้านนี้ก็มีนะครับเป็นแคบหมูไร้มันครับ นี่ครับถึงเราจะไม่ได้เข้าเรานะแต่ก็โชคดีที่เรามี เอ ไอ เอส ครับใครที่เป็นเซเรเน็ตก็สามารถมาแลกกาแฟได้ฟรีครับ มาที่ตรงหน้าบริเวณทางออก เอ สาม ได้เลยครับ จะเจอกับร้าน Black Canyon นะฮะ เอาล่ะตอนนี้ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วครับ
สุวรรณภูมิ
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้
อันนี้ก็เป็นที่นั่งของเรานะครับ ที่นั่ง ยี่สิบแปด เอฟ ครับ ภายในพื้นที่นั่งก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับ พื้นที่ประมาณนิดนึงประมาณสิบเซนได้นะฮะ เครื่องที่เราบินในวันนี้เป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ นะฮะ มาดูบรรยากาศด้านนอกกันบ้างครับ ตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า ครับ อีกแค่ ยี่สิบห้า นาทีก็จะได้เวลาเครื่องออกแล้วครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในเครื่องก่อนนะครับ อันนี้เท่าที่ดูก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะ รู้สึกว่าเที่ยวนี้คนจะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่ในเช้าวันนี้กันบ้างนะฮะ จากตามข่าวที่เห็นสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างจะหนักพอสมควรครับ เดี๋ยวตอนที่เราขึ้นเครื่องไปด้านบนเนี่ย ลองดูจากมุมสูงนะฮะ ก็น่าจะเห็นครับว่าตอนนี้เนี่ยหนักขนาดไหนครับ อันนี้ก็บรรยากาศด้านนอกเครื่องนะครับ ดูแล้วก็ถือว่ายังมีฝุ่นค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ จากเมื่อกี้ครับ ตอนแรกที่บอกว่าอีก ยี่สิบห้า นาทีเครื่องจะออกใช่ไหมครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นแค่ ห้า นาทีเครื่องก็ออกแล้วครับ น่าจะเป็นเพราะว่าพอผู้โดยสารครบแล้วเขาก็ออกก่อนเลยนะครับ ดูแล้วเนี่ยเราน่าจะถึงก่อนกำหนดเวลานะฮะหลังจากบินได้ถึงระดับนะฮะ ก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหารกันเลยครับ อ่า งั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นขนมนะฮะ Raspberry Apple Crumble Muffin นะฮะ ก็ อันก็จะเป็น Mushroom Cream Puff นะฮะ ก็เป็นน้ำเปล่าครับ เราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพนะฮะมาถึงก่อนเวลาถึง ยี่สิบ นาทีเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายการบินที่อยากแนะนำให้มาใช้บริการกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องลากันเท่านี้ก่อนนะฮะเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ